สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่ไอบลูมทั้งหมดตามคำขอนะคะ ก็พวกคำท้านะ เดี๋ยวทำนะคะทำแน่นอนนะ แต่ว่าคือตอนนี้เรียนซัมเมอร์อยู่นะคะ แล้วก็ไม่สบายนิดนึงโอเค นิดนึงเท่านั้น <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ชิ้นแรกค่ะจะเป็นเคสไอบลูมค่ะ ชิ้นที่สองค่ะจะเป็นองุ่นไอบลูมค่ะ ชิ้นที่สามนะคะก็จะเป็นปลาไทยากิค่ะ ชิ้นที่สี่นะคะก็จะเป็น ปลาไทยากิสีเงินค่ะ ชิ้นที่ห้านะคะก็จะเป็นแทงเกอร์ค่ะ ชิ้นที่หกนะคะก็จะเป็นสโนวี่ค่ะ แพ็กเกจนะคะ อันนี้บีบเบาๆก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวแพ็กเกจมันจะ ยับ อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจด้านหลังของแทงเกอร์ค่ะ อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจนะ เริ่มให้ดูแพ็กเกจเลย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น พีชไอบลูมค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นหมี กลิ่นมิ้นท์นะคะ นี่ก็มีเท่านี้นะคะ ตอนนี้ก็คือมีน้อยมากๆเลยนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย